สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นสาวแว่นอีกแล้วจ้านี่ตาอักเสบเนาะพี่น้องก็เลยสิได้ใส่รู้สึกว่ามื้อนี้ข้อยต้องลงคลิปเฮ็ดข้าวมันไก่แล้วเพราะว่าดองไว้หลายมื้อแล้วเนาะบ่ลงมื้อนี้อาจสิถูกจ่มได้พี่น้อง
มือ ช่วง ข้อย เพราะ
มีไผถ้าเบิ่งบ่น้อ
สูตร
นี้สามารถเฮ็ดขายได้เลยเด้พี่น้องก็จะเตรียมผักเนาะมีขิงบักฟักจริงๆมันต้องมีผักชีนำได้พี่น้องแต่ว่าไปตลาดข่อยหยิบแล้วข่อยลืมซื้อมาก็บ่เป็นหยังจ้าตามสไตล์เก่าใส่ไปก็บ่กินคือเก่าเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะแบ่งไก่ออกมาทอดนำเด้อพี่น้องสิลอกกระดูกออกก่อนเด้สาวอันนี้ก็มาขอกินบักแตงข่อยอีกบัดนี้เฮาก็สิตั้งหม้อน้ำซุปเนาะใส่คะนอลงไปปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาผงชูรสเกลือเพิ่มอีกนิดหน่อยเด้อจ้ะบัดนี้ก็สิเตรียมขิงกับอันกระเทียมเนาะเอาไปผัดใส่ข้าวสูตรนี้ก็คือเฮ็ดง่ายพี่น้องแป๊บเดียวได้กินเลยเด้บัดนี้ก็สิตั้งกระทะแล้วก็ใส่หนังไก่ลงไปเจียวให้น้ำมันหนังไก่มันออกเด้อพี่น้องปล่อยไว้นั้นจากนั้นเฮาก็สิเอาบักฟักกับกระดูกเนาะมาใส่หม้อต้มบัดนี้ก็สิใส่ขิงกับกระเทียมผัดเข้าไปเนาะจริงๆมันต้องใส่รากผักชีนะแต่ว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังว่าแต่อย่าขาดขิงบาดนี้ก็สิเอาข้าวที่เฮาล้างซาวไว้แล้วพี่น้องลงไปผัดโคเล่โคเล่ให้เข้ากันแล้วก็เติมเกลือจักหน่อยพี่น้องเพื่อความนัวในชีวิตข้อยนี่เฮ็ดหยังก็ช้าเบิดเด้พี่น้องเฮ็ดเร็วอย่างเดียวแม่นแนวกินนี่แหละพี่น้อง <laughs> ผัดแล้วแล้วเฮาก็เติมน้ำซุปของเฮาลงไปจากนั้นก็สิเอาน่องไก่ลงไปนึ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องวิธีนี้คือจังเฮาเฮ็ดมักง่ายนี่เด้พี่น้องแต่ว่าบ่แม่นเด้มันเฮ็ดจังซี่น่ะมันแซ่บเนื้อมันสินุ่มมีความแบบจุยซี่จุยซี่น่ะน่ากินน่ะแหมอันนี้ก็สิเตรียมเลือดไว้ต้มแล้วเด้นี่พี่น้องบาดนี้ก็สิมาหมักไก่เนาะไปเฮ็ดไก่ทอดปรุงทั่วไปเลยพี่น้องจากนั้นเฮาก็เติมแป้งลงไปเนาะเป็นแป้งทอดกรอบแล้วก็เทน้ำเย็นลงไปน้ำบ่เย็นบ่ต้องเทเด้อมันบ่แซ่บเว้าเล่นซื่อๆดอกบ่แม่นหยังเด้คันเฮาบ่เทน้ำเย็นน่ะมันสิแป้งบ่กรอบจากนั้นก็ทอดไฟกลางเด้อพี่น้องอย่าเร่งไฟแรงเด้อเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุกจากนั้นเฮาก็สิมาเตรียมของเฮ็ดน้ำจิ้มรสเด็ดของเฮาก็สิมีขิงสับกระเทียมสับพริกสับนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อบัดนี้สิปรุงน้ำจิ้มแล้วเด้ข้อยก็สิใส่เต้าเจี้ยวลงไปเนาะประมาณสี่ช้อนห้าช้อนจากนั้นก็สิใส่ซีอิ๊วดำลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็สิใส่น้ำตาลสามช้อนโต๊ะจ้าผงชูรสน้อยหนึ่งเนาะคำเตือนเด้อจ้าอย่าฟ้าวใส่น้ำปลาเด้อเพราะว่าเต้าเจี้ยวมันก็มีรสเค็มอยู่แล้วเนาะเติมน้ำต้มสุกแล้วก็บีบบักนาวใส่จักสองเปียงซิมรสเบิ่งคันมันจืดก็เติมน้ำปลาลงไปแล้วก็ตามด้วยขิงสับกระเทียมสับพริกสับข่อยสิบ่ปั่นเด้อพี่น้องเพราะว่าเครื่องปั่นข่อยตายเนาะบ่เป็นหยังกินแบบนี้แล้วมันจังแซ่บเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วข้าวเฮาก็สุกพอดีป๊าดเพิ่นน่ะมาเบิ่งเฮ้ยข้าวก็สีงามคักพี่น้องเนื้อไก่ก็นุ่มแบบจุยซี่แฮงมาเบิ่งเด้อสิสับให้เบิ่งเพิ่นน่ะแล้วแล้วเฮาก็สิไปจัดจานเสิร์ฟจ้าคิดอยากข้าวมันไก่เนาะมื้อนี้เฮ็ดกินน่ะให้มันจุกๆเลยบาดสมใจอยากคักพี่น้องเอ้ยซื้อกินมันก็บ่ถูกใจคือเฮ็ดกินเองเฮ็ดกินเองนี่มันก็ใส่เครื่องได้จุกๆเลยเนาะอยากหยังก็เอามาใส่นี่ก็ตับไก่เด้มื้อนี้เฮาก็สิพิเศษใส่ไก่ทอดนำอาหารนี่นอกจากรสชาติสิแซ่บแล้วนี่เฮาต้องจัดจานให้มันงามนำเด้จัดกินเองนี่แหละเนาะเพื่ออรรถรสพุ่นน่ะป๊าดเป็นตาแซ่บคักบาดนี้มีแล้วแล้วจะบอกว่าน้ำจิ้มมื้อนี้นะแซ่บแฮงเดี๋ยวบาดนี้ก็สิมากินอ่างเด้บาดนี้ <laughs> ตักราดน้ำจิ้มของเฮาลงไปเนาะคำใหญ่ๆเลยพี่น้องอ้ามปื๊ ดแซ่บแฮงนี่แหละพี่น้องเฮ็ดกินเองเทิงแซ่บเทิงได้หลายบัดนี้โอ้ยฟินแฮงซดน้ำก่อนมื้อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้อง
ติดตามให้พี่ด้วยนะคะ